ทำไมไม่ดักหลุมก็นึกว่าเขาไปอีกประตูจะไปรู้ไหมล่ะเนี่ย <laughs> เกิดตรงนี้ เออ มา หัวจรวดน้อย แม่งมีแต่ใบพัดกับยิว อ่า โอเควันหลังจะไม่เอาตีเร็วมาแล้วจะเอาเป็นสตันมาแทน หลบดีวะครับ <laughs> หลบสิวะครับ ไปเลยแมกนัม แมกนัม แมกนัม เดินติด เออ สุดไปเลย เดี๋ยวนี้มัน อยู่ดีก็มีคนเจ็บฟรี e-sport หนึ่งคน แล้วก็เมอร์เซนน่าจะปั่นเครื่อง เครื่องนี้นี่ไง จะยิวกัน โอเค สุดยอดจริงๆเลยว่ะ โอ้ สุดยอดจริงๆเลยว่ะ แม่งการเทเลอร์หน้าเก้าอี้นี่มัน finale จริงๆ โอ้ very good เราก็ต้องพยายามลากออกออกเครื่องให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ โอ้ มันอะดรีนาลีนหลั่งจริงเวลาแบบเทเลอร์ได้แล้วมันมีความสุขนะ <laughs> มันแบบโอ้ yes ย้อนปะล่ะ ย้อนปะล่ะ เฮ้ย โอ้โห มัน แล้วมันกลับมาย้อนทันด้วย บัดโซบ อ่า ทำไมเขาปั่นไฟช้าจังวะ เพิ่งสี่เครื่องเอง อืม มา เนี่ยเขาฮิวกันแล้ว ฉันไม่กลัวหรอกโรงงาน ฉันมีปิดหน้าต่างใช่ไหม ใช่ แต่ฉันกลัวการฉีดน้ำหอมแล้วโดดหน้าต่างนี่แหละ มาดิครับ มาดิครับ นี่เครื่องมันเดินช้าแบบ <laughs> มันยังเหลือสี่เครื่องอยู่อะโคตรงงเลย เขามัวจะไปฮิวเมอร์เซนแน่เลย มันเลยเครื่องไม่เดิน แล้ว Mercenary ก็น่าจะมาฝืนปั่นเครื่องเดิมด้วย นี่ไงครับผม แดดไปสิครับ อ้าว ล้มอีกแล้วแบบนี้ เออ เออ เอาดิ มา อยากล้มอีกก็ได้ไม่ว่ากัน น้ำหอมที่ไม่มีน้ำหอมแล้วเลือดไม่เต็มมัน นี่ครับ เจอ dash dash ระดับพระการ โหขึ้นเหรอ เป้าเลย มาละ มาละ โอ้โห แล้วแล้ว Mercenary ก็ลุกในที่สุด มันจะถึงเลย มันจะถึงเลย ไม้ก็พังไปแล้วด้วย very good แบบนี้ครับ สวย สวยงาม สวยงาม เราไม่เก็บสีเขาก็ได้นะ เราไม่ซีเรียส สปันอยู่ไหนนะ ถ้าเราหาเขาไม่เจอ จริงๆจริงๆถ้าเราอยากเก็บสีจริงๆอะเราต้องไม่อุ้ม เอ่อ อยู่ไหนวะตะกี้หูขึ้น แล้วหูก็ไม่ขึ้น เดี๋ยวนะ หลุมอยู่ตรงนี้อ่ะฮะ วิ่งวิ่งทะลุจักรวาลมาก อยู่ไหนวะ หูไม่ขึ้นเลย อ่า อ่า อยู่ตรงไหนจ๊ะ บักเขาให้ วิ่งไปหลุมทันเปล่า ต้องเดช และเดชผิดทางด้วย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย อ่า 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 เรียบร้อย เรียบร้อย เธอเลือกเก่งได้เดี๋ยวนี้ คนเล่นนะอีกชื่อคุณสตรีมเมอร์ชาวเวียดนามใช่จ้า ไหนๆผมต้องต้องไปแวะไปทักทายเขาหน่อย <laughs> เขา stream อยู่ใช่ไหม เขา stream อยู่ใช่ไหม เดี๋ยวแวะไปทักทายเขาหน่อย คืออะไร นี่ไงเขาไลฟ์อยู่ด้วย แป๊บนะ แวะแวะแวะไปทักทาย <laughs>